한국어 기초단어 100개 열여덟번째.
100 คำภาษาเกาหลีพื้นฐานที่ 18
거울,
กระจก
홍보,
ประชาสัมพันธ์
쭉,
อวบ
알려지다,
เป็นที่รู้จัก
명확하다,
มันชัดเจน
그러면,
แล้ว
수컷,
โค
중심,
ศูนย์กลาง
초보,
มือใหม่
기구,
กลไก
바깥쪽,
ข้างนอก
공간,
อวกาศ
아들,
ลูกชาย
대접하다,
ต้อนรับ
대접,
มหรสพ
예정,
จะ
엉덩이,
สะโพก
전쟁,
สงคราม
가까워지다,
เข้าใกล้
실,
ห้อง
주무시다,
หลับ
불행하다,
มันน่าเสียดาย
눈썹,
คิว
씻다,
ล้าง
마침,
เสร็จ
다시,
อีก
은은하다,
มันละเอียดอ่อน
일곱,
7
봉사,
บริการ
보전,
การสงวน
약속하다,
สัญญา
만남
การประชุม
학점
สินเชื่อ
비교
การเปรียบเทียบ
기본적
เริ่ม ต้น
강제
การบังคับ
살펴보다
ลองดูสิ
분홍색
ชมพู
신문
หนังสือพิมพ์
삼키다
กลืน
찻잔
ถ้วยชา
일종
ชนิด
퍼지다
ฟุง
개별
บุคคล
근로자
กรรมกร
졸업하다
บัณฑิต
번역
การแปล
버티다
ต่อต้าน
보도되다
รายงาน
의심하다
สงสัย
출발점
จุดเริ่มต้น
공사
บริษัท
웃기다
ทำให้ใครบางคนหัวเราะ
곧바로
ตรง
다녀가다
ลุยเลย
고속버스
รถบัสทางหลวง
뱀
งู
용
มังกร
장남
ลูกชายคนโต
굉장히
มาก
중대하다.
มันเยี่ยมมาก
진달래.
ชวนชม
키.
หางเสือ
달려들다.
พร
번째.
ที่สอง
오븐.
เตาอบ
이미지.
ภาพ
충격.
ช็อก
가입하다.
ต่อ
위하다.
เพื่อ
특급.
แสดงออก
가르침.
การสอน
청소년.
วัยรุ่น
유지하다.
สนับสนุน
치료법.
รักษา
그리.
ดังนั้น
실천.
ซ้อม
양상추.
ผักกาดหอม
도시.
เมือง
성경.
ไบเบิล
교수.
ศาสตราจารย์
신호.
สัญญาณ
화학.
เคมี
사상.
ความคิด
친해지다.
ทำความรู้จัก
연결하다.
ติด
인간관계.
สัมพันธ์
쇼.
แสดง
집안일.
งานบ้าน
돈.
เงิน
무역.
การค้า
텅.
ตรง
밤새다.
มันทั้งคืน
고급.
ยอด เยี่ยม
큰어머니.
แม่ใหญ่
기숙사.
หอพัก
왠지.
ราง
섬.
เกาะ
이빨.
ฟัน
사업자.
ผู้ประกอบการ
한국 문화, 언어 및 한국과 관련된 모든 이야기에 관심이 있으시다면
หากคุณสนใจวัฒนธรรมภาษาเกาหลีและเรื่องราวทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับเกาหลี
좋아요, 구독을 부탁드립니다.
กรุณาสมัครสมาชิกและชอบ
감사합니다.
ขอบคุณ